สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้หมอดูกชมน เทพาทิป จะมานำเสนอไพ่ หมายเลขหนึ่ง ในชุดใหญ่จำนวน ยี่สิบสอง ใบ ของไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่หมายเลขหนึ่งคือ The Magician ค่ะ The Magician จะเห็นเป็นรูปผู้ชายนะคะ เราเรียกว่า เทพแห่งเวทมนต์นะคะ มือข้างหนึ่งจะชูขึ้นฟ้า มือข้างหนึ่ง จะพุ่งลงสู่พื้นดินนะคะ และมีส่วนประกอบอีก นะคะ ในรูป ก็คือจะมีโต๊ะที่วางของอยู่สี่อย่าง คือถ้วย ไม้เท้า เหรียญ และดาบนะคะ ด้านหน้าโต๊ะจะเป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้พุ่มเล็กๆ มีดอกลิลลี่สีขาวอยู่นะคะ บน เหนือศีรษะของผู้ชายจะมีรูปเลขแปด นะคะ ที่นอนนะคะ เรียกว่า Infinity นะคะ ค่ะ สำหรับไพ่ The Magician นะคะ ถ้าใครหยิบได้ใบนี้นะคะ ทำนายว่าเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจ ปอด หรือว่าภูมิแพ้ โรคเครียด วิตกกังวล นอนไม่หลับ นะคะ อาการเหล่านี้ จะบ่งบอกมา ในหน้าไพ่ของหมายเลขหนึ่งนะคะ สำหรับผู้ที่สูบบุหรี่ก็อาจจะมีอาการที่มีโรคนะคะ ถ้าไพ่เมจิกเชียนแสดงนะคะ ก็จะหมายถึง โรคเหล่านี้นะคะ จบจากเรื่องสุขภาพไปนะคะ สุขภาพผ่านไปแล้ว ต่อไปจะเกี่ยวกับเรื่องความรัก ถ้าใครได้ใบนี้นะคะ The Magician คุณจะเป็นคนโชคดีในเรื่องความรัก เหมือนกับว่าถ้าคุณสนใจใคร แล้วคุณเริ่มลงมือที่จะสานสัมพันธ์ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ เขาจะตอบกลับความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างดีนะคะ หรือ คุณอาจเจอใครที่ถูกใจนะคะ ที่พยายามจะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ ค่ะ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะคะ เมื่อคุณลอง พูดคุยดูนะคะ คุณก็จะได้รับรู้ว่าเขาจะไม่ปฏิเสธคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่โชคดีในเรื่องความรักนะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องการงานนะคะ ไพ่ The Magician นะคะ The Magician เป็นคนที่มีความรอบรู้นะคะ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เฉลียวฉลาดนะคะ มีความรู้ แถมยังมีพรสวรรค์ด้วย ดังนั้นเขาจึงสามารถทำงานได้ดี ในบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้เรียนมากนักนะคะ ก็คือคนที่มีพรสวรรค์ ถ้าใครถามถึงเรื่องอาชีพการงานนะคะ มักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ ในบางกรณีนะคะ คุณอาจจะได้ทำงานเสริมนะคะ นอกจากงานประจำนะคะ เป็นงานที่คุณรักที่คุณถนัดอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ว่าอย่างไรคุณก็มักจะได้ทำงานที่คุณถนัดที่คุณชอบนะคะ นอกจากนั้นถ้าใครกำลังหางานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้งานเร็วๆนี้นะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องสุขภาพความรักการงานนะคะ อุปนิสัยนะคะ ถ้าคุณถามถึงใครสักคนแล้วคุณเสี่ยงทายได้ไพ่ใบนี้นะคะ อุปนิสัยของเขาคนนั้นนะคะ จะเป็นคนที่ชอบลองใจคนนะคะ เป็นคนดีนะคะ เป็นคนดีชอบลองใจคน ชอบหยอกล้อนะคะ อืม แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเป็นไพ่ที่คุณจับมาได้เป็นไพ่ประจำตัวคุณนะคะ ก็จะบ่งบอกว่าคุณนั้นนะคะ เหมาะกับอาชีพนะคะ ที่ใช้ความรู้ความสามารถและพรสวรรค์นะคะ คุณอาจจะเป็นครูนะคะ ในงานที่คุณถนัดที่คุณมีความสามารถพิเศษก็ได้นะคะ เมื่อตั้งใจทำอะไร คุณมักจะทำสำเร็จ คุณเป็นคนที่เชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ เป็นนักวางแผนที่ดี แต่คุณไม่สามารถที่จะทำงานอะไรให้สำเร็จได้ด้วยตนเอง เพราะคุณมีความอดทนไม่พอนะคะ เมื่อคุณมีความอดทนไม่พอ แต่คุณเข้าใจลักษณะงาน ดังนั้นนะคะ มันจึงเป็นเหตุผลที่คุณนะคะ สามารถที่จะทำงานใดงานหนึ่งสำเร็จได้ โดยคุณเป็นผู้ที่ประสานนะคะ เป็นผู้ที่โน้มน้าวให้คนมาร่วมงานนะคะ งานนั้นก็จะสำเร็จ โครงการนั้นก็จะลุล่วงนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ด้วยความที่คุณมีทักษะด้านการพูดคุยนะคะ คุณก็สามารถเป็นนักพูดได้เช่นกันนะคะ เป็นนักพูดก็ได้นะคะ เป็นนักจิตวิทยาก็ได้นะคะ เป็นหมอดูก็ได้นะคะ ค่ะ เพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่เสี่ยงทายแล้วนะคะ ถ้าใครนะคะสนใจอาชีพนะคะ อ่า คุณลองมาดูอาชีพหมอดูด้วยก็ยังได้นะคะ จะเป็นใบเบิกทางที่ดีนะคะ นอกจากอาชีพครูบาอาจารย์นะคะ แล้วยังมีอาชีพอื่นๆที่เหมาะกับคุณนะคะ เช่นการพูดจาการพูดคุย หากคุณทำการค้า การค้าขายนะคะ ธุรกิจของคุณก็จะสำเร็จด้วยดีนะคะ เหมือนกับว่าเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องอาชีพนะคะ ได้อย่างดีทีเดียวนะคะ หากคุณกำลังสนใจที่จะเริ่มงานอะไร คุณก็จะเริ่มงานได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกเรื่องนะคะ ที่เกี่ยวกับอนาคตหรือการวางแผนก็ควรที่จะดูไพ่อื่นๆประกอบด้วยเพื่อความมั่นใจนะคะ ไพ่ เทพแห่งเวทมนต์นะคะ เป็นไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ เปรียบเสมือนผู้นำทางนะคะ ได้ มีลักษณะที่ดีนะคะ เป็น เทพที่คอยคุ้มครองป้องกันภัยในเรื่องการเดินทางนะคะ หากคุณกำลังเดินทาง คุณก็จะปลอดภัยนะคะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าคุณถามเรื่องการเดินทางนะคะ ทีนี้นะคะ ไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ เกี่ยวกับดาวพุธนะคะ หรือเมอร์คิวรีนะคะ ดังนั้น จะมีลักษณะที่ไม่ชอบหยุดนิ่ง คุณจึงมีลักษณะที่นะคะ หรือถ้าคุณถามถึงใครแล้วคุณได้ไพ่ใบนี้ ก็คือเขาจะชอบเดินทางนะคะ เขาเป็นคน ชอบเดินทาง มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ มีความมั่นใจ อยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ นี่คือ ข้อเด่นๆของไพ่ The Magician นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าถามถึงเรื่องคู่ครองความรัก คุณก็วางใจได้นะคะ คุณวางใจได้แต่บางกรณีนะคะ คุณก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ก็คือเขาก็อาจจะแบบไม่ได้เคร่งครัด เอ่อ อาจจะไหลไปเรื่อยในบางครั้งนะคะ ก็ก็พยายามดูดูแลกันดีๆ แต่มั่นใจนะคะว่าอย่างไรถ้าได้ไพ่ใบนี้ คุณก็ยังที่จะ คุณยังไม่ถึงโอกาสที่คุณจะอกหัก หรือมีรักซ้อนเข้ามานะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะคะ และยังเป็นไพ่ที่เด่นในเรื่องการเริ่มต้นทำงานนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่หมายเลขหนึ่งจึงเด่นในเรื่องการทำงานด้วย การที่คิดนะคะ คิดอย่างรอบคอบ มีระเบียบแบบแผนนะคะ เป็นไพ่ของนักวางแผน เริ่มต้นทำงานได้ดีนะคะ ผิดกับไพ่หมายเลขศูนย์ หมายเลขศูนย์นะคะ อ่า The Fool นะคะ The Fool นั้นก็เริ่มต้นนะคะ แต่เริ่มต้นแบบ ฉุกละหุกไม่มีแบบแผนจู่ๆก็เริ่มต้นนะคะ แต่ไพ่ The Magician ถือว่าเป็นไพ่ที่เสริมในเรื่องในเรื่องการทำงานนะคะ ใน ในเบื้องต้นนะคะ ก็คือทุกงานที่คุณอยากจะทำนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามที่หยิบได้ใบนี้ก็คืองานนั้นจะสำเร็จ งานนั้นจะเป็นงานที่ดีนะคะ เป็นงานที่สร้างสรรค์นะคะ The Magician นะคะ ก็จะมีลักษณะพิเศษนะคะ ในเรื่องโชคลาภนะคะ ดลบันดาลให้ชีวิตคุณ ได้รับสิ่งดีๆ ได้รับโชคลาภขึ้นมานะคะ แต่ไม่ใช่โชคลาภด้านการพนันนะคะ ไม่นิยมนะคะ ไพ่ใบนี้จะไม่สนับสนุนนะคะ จะมุ่งให้คน ทำงานด้วยความสามารถหรือความสามารถพิเศษของเขาเหล่านั้นนะคะ เสริมโชค เสริมดวง โชคลาภนะคะ คุ้มครองในเรื่องการเดินทางนะคะ จะเดินทางไปไหนก็จะปลอดภัย อยู่ๆก็อาจจะมีโชคลาภ มีคนให้ลาภมานะคะ อืม อาจจะเป็นญาติมิตรเพื่อนฝูงเจ้านาย หรือว่าลูกน้องนะคะ เราทำดีนะคะ เราก็ได้ผลดีกลับมานะคะ คือโชคลาภนะคะ เทพบนฟ้าบันดาลให้นะคะ The Magician นะคะ คุ้มครองเรื่องการเดินทางอย่างดียิ่งนะคะ เป็นไพ่ที่ผู้ที่เดินทางจะให้ความเคารพนับถือนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก เขาก็มีความรักที่ สไตล์ที่ เหมือนกับว่าชอบหยอกล้อนะคะ ชอบลองใจนะคะ เป็นคน สนุกสนานนะคะ มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ รู้จักใช้นะคะ ใช้ในการหลอกรู้จักคนนะคะ รู้จักอื่นๆนะคะ ใช้เล่ห์เหลี่ยมในการ รู้นิสัยใจคน รู้วิธีการทำงานทำหน้าที่นะคะ เป็น ไพ่ที่ดีนะคะ แต่ว่าเรื่องความรักนะคะเราก็ต้องคอยดูแลกันนะคะไม่ปล่อยให้นะคะไม่ปล่อยให้เขานะคะ เผลอนะคะห่างสายตาอะไรแบบนี้หรือว่าถ้ายังไม่มั่นใจนะคะกำลังอยู่ในช่วงคบหากันก็ยังไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีคุณแค่คนเดียวนะคะเขาอาจจะคุยกับคนอื่นด้วยก็ได้นะคะแต่ลักษณะเขาแล้วนะคะถ้าคุณรักเขานะคะ แล้วเสี่ยงได้ไพ่ใบนี้เขาก็เหมือนกับว่าจะรับ จะรับรักคุณนะคะ อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนะคะก็คือลักษณะของไพ่ The Magician นะคะไพ่ The Magician นะคะ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานเทพของกรีกก็คือเฮอร์มิสนะคะ ซึ่งรอบต่อไปนะคะรอบถัดไปหมอดูจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราว นะคะเทพเฮอร์มิสนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะแบบเล่าแบบสนุกๆนะคะ แล้วก็อาจจะเสริมเนื้อหาเกี่ยวกับ ไพ่ The Magician ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะหมอดูก็ขอฝากทุกท่านนะคะถ้ารับชมแล้วเข้าใจหรือไม่เข้าใจหรือว่าชอบไม่ชอบนะคะก็กดไลค์ได้หรือว่ากดไม่ไลค์นะคะกด unlike ได้นะคะ ขอโทษค่ะกด dislike นะคะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าไม่ชอบก็กด dislike นะคะ หรือจะกดติดตาม subscribe ก็ได้นะคะ กดติดตามมาฟังเรื่องราวสนุกๆของไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่จากแม่หมอกชมนเทพาทิพย์นะคะ ค่ะ สำหรับ The Magician นะคะหมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งเริ่มต้นทำอะไรก็ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดีงามนะคะทำแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะแต่ก็ระวังไว้บ้างนะคะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะระวังเรื่องสุขภาพค่ะส่วนการเดินทางนั้นดีนะคะค่ะสำหรับวันนี้หมอดู ขอลาท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ไปณที่นี้นะคะเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ